Who you calling baby, baby?
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่นิสสัน Ch.Erawan นะครับผมตัวนี้เราอยู่ที่โชว์รูมกาญจนบุรีครับกับผมครับแจ็คนิสสันนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายนะครับในนามของ Product Genius ของนิสสัน Ch.Erawan นะครับผม วันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของนิสสัน Kicks นะครับ e-Power รุ่น Alltech บางคนถามว่า ทำไมต้องซื้อนิสสัน Kicks ผมจะวันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าคุณประโยชน์แล้วก็ลักษณะต่างๆของเจ้าตัวนิสสัน Kicks นะครับรุ่น e-Power ตัวแต่ง Alltech รุ่นนี้ตัวท็อปสุดของรุ่นนี้ ได้อะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกนะครับกับเจ้าตัวนิสสัน Kicks Alltech รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ กระจังหน้าที่สวยงามนะครับออกแบบให้แบบ หรูหราแล้วก็มาชุดแต่งของ Alltech เป็นของสำนักญี่ปุ่นแท้นะฮะ ซึ่งได้แนวคิดมาจาก น้ำทะเลนะฮะเพราะว่าที่ตั้งของบริษัทเนี่ยอยู่ติดกับทะเลนะฮะ ให้ความรู้สึกของคลื่นทะเลลายต่างๆที่มาจากญี่ปุ่นนะฮะ ตัวนี้มากับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับตัวนี้เอาไว้ชาร์จพลังงานเข้าแบตเตอรี่เฉยๆนะ ไม่ได้มีไว้หมุนล้ออะไรหรือว่าในส่งกำลังไปถึงล้อนะฮะมีเอาไว้ชาร์จพลังงานอย่างเดียวนะครับผม ตัวนี้ จะวิ่งด้วยมอเตอร์นะฮะ ตัว อี เอ็ม สี่สิบเจ็ด นะครับผมตัวนี้วิ่งด้วยมอเตอร์ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับผมและได้แรงบิดสูงถึง สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับผม ให้กำลังที่ดีมากแรงม้าสูงขับสนุกครับซึ่งอัตราการทด ศูนย์ถึงร้อยนะฮะจับได้อยู่ แปด วินะฮะ แปดจุดสาม วิ ซึ่ง สะใจแน่นอนนะครับผม และตัวนี้มาพร้อมกับตัว อินเวอร์เตอร์แบบใหม่นะครับผมซึ่งอัปเกรดมาจากตัวรุ่นที่แล้วนะฮะจะมีขนาดเล็กลงแต่ว่าประสิทธิภาพดีขึ้น จะส่งเป็นตัวสั่งงานต่างๆนะครับให้กับ การหมุนของตัว generator แล้วก็สั่งงานจากตัวเครื่องยนต์ให้ทำงาน นะฮะแล้วตัวนี้มาพร้อมแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับผมตัวนี้ขนาดเท่าเดิมแต่ว่าได้กำลังขนาดของความจุที่เพิ่มขึ้นนะครับ จาก หนึ่งจุดห้าเจ็ด กิโลวัตต์ฮาวเป็น สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์ฮาวนะครับผม และเจ้าตัวนิสสัน Kicks Alltech รุ่นนี้นะครับผม ความยาวของตัวรถนะฮะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับผมส่วนความกว้างของตัวรถนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับผม ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ กว้างขวางสะดวกสบายแน่นอนนะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับเรามาดูด้านข้างนี่มีไฟตัดหมอกทุกอย่างครบนะฮะ ด้านข้างตัวนี้ก็ยังถูกออกแบบมาให้เป็นสีบรอนซ์นะครับให้เหมือนกับสีของคลื่นน้ำทะเลนะฮะมีไฟเลี้ยวแล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผม ตัวนี้จะมาพร้อม แม็กนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า ขอบสิบเจ็ดนะครับผม ซึ่งถูกเฉพาะตัว Autech จะได้แม็กลายนี้นะครับผมแล้วก็มีซุ้มล้อที่ดูสวยงามนะครับเรียบหรูเข้ากับตัวนิสสัน Kicks Autech รุ่นนี้นะครับผม ความสูงของอ่า clearance ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับสูงลุยได้สบายมากนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบกุญแจแบบอัจฉริยะนะฮะควบคุม จาก กุญแจได้ด้วยได้ด้วยนะครับผม ด้านหลังนะฮะ ตัวนี้ได้หลังคาดำนะฮะตัวนี้เป็นตัวหลังคาดำสีขาวมุกนะครับมาพร้อมกับชุดสปอยเลอร์ซึ่งเป็นของ Autech นะฮะถ้า Autech ได้ตามชุดนี้หมดเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับชุดชายล่างก็ให้เข้ากับด้านหน้านะฮะเป็นการ รับออกแบบจากสำนัก Autech นะครับผม ตัวนี้นะครับความจุของสัมภาระท้ายนะครับให้ความจุ เยอะมากครับสี่ร้อยสามสิบสองนะฮะสามารถใส่ของหรือว่าเราจะพับเบาะด้านนี้หรือด้านนี้ก็ได้ครับถูกแยกออกเป็นขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เวลาปิดปิดงี้นะ นี่ เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน เราอยู่ในภายในของ นิสสัน Kicks e-Power นะครับผมมาพร้อมกับพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับเป็นแบบ D-shape นะครับและเอกลักษณ์ของตัว Autech ก็จะเป็นหุ้มหนังแล้วก็มีแซมของสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ หน้าจอตัวนี้จะเป็นแบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมแสดงมาตรวัดต่างๆนะครับการใช้งานต่างๆระบบความปลอดภัยนี่สามารถควบคุมได้จากหน้าจอนะฮะ แล้วก็ตรงจอกลางเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับผม สามารถเชื่อมต่อได้ ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะฮะ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับผม ตัวนี้จะเป็น เบรกมือไฟฟ้านะครับผมพร้อมกับ Auto Brake Hold นะฮะ ปุ่ม Start อยู่ตำแหน่งนี้นะครับผมตัวนี้เป็นโหมด อี วี เอาไว้เราอยากจะขับโหมด อี วี ครับนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนโหมดต่างๆในการขับขี่นะครับผมมันจะมีสามโหมดโหมด normal ก็คือจะเป็นขับแบบทั่วไปนะครับ โหมดอ่าสปอร์ตก็จะเป็นโหมดแบบขับรถไฟฟ้านะฮะจะมีการหน่วงนะฮะนิดๆหน่อยๆแล้วก็ได้ความแรงแล้วก็มีการชาร์จกลับของตัวมอเตอร์นะฮะแล้วก็อีกโหมดหนึ่งโหมด Eco ตัวนี้จะได้การขับแบบโหมดไฟฟ้าแต่ว่ามีความ ความเร็วที่ลดลงนะฮะเพราะเน้นการประหยัดน้ำมันหัวเกียร์ตัวนี้จะมาหัวเกียร์มาแบบของตัวนิสสันอาริยานะฮะที่ญี่ปุ่นนะครับผม ให้มาแบบเรียบหรูมากแล้วก็การเข้าเกียร์ต่างๆง่ายมากนะครับผม นี่ฮะเปิดสวิตช์ตรงนี้ การเข้าเกียร์ถอยนะครับ เรากดตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ กดขึ้นมันจะเข้าเกียร์ถอย เดินหน้าเราก็ผลักมาที่ด้านหน้านะครับ เป็นเกียร์ D นะครับผม ส่วนตรงนี้ สามารถวางแก้วน้ำได้เยอะมาก หรือเราจะถอดออกมานะฮะ ถ้าเราใส่เข้าไป แก้วที่มีขนาดใหญ่แล้วก็วางได้ ส่วนแก้วกาแฟแก้วร้อน เราก็แค่พับลงมานะครับ มันก็จะเป็นพื้นที่ให้เราใช้สอยได้แบบหลายประโยชน์มากนะฮะ ตัว ต่างๆ ภายในที่เป็นหน้าสัมผัสเราทั้งหมดนะครับ จะเป็นแบบหนังแบบ soft touch นะฮะ ที่เป็นหน้าสัมผัสของเราทั้งหมดนะครับ เป็นแบบหนังแบบ soft touch นะฮะ ตัวนี้ก็จะหุ้มหนังมานะครับ เดินด้ายตะเข็บสีน้ำเงินนะฮะ ตัวนี้จะเป็นกระจกอัจฉริยะนะครับ กรณีที่นั่งกันเยอะหรือมีสัมภาระเยอะๆนะครับ เราแค่ปรับกระจกตัวนี้มา ภายในของห้องโดยสารจะถูกตัดภาพไปนะครับ เป็นจอหลังนะครับ กล้องตัวนี้ก็จะมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา นะฮะ ใช้งานได้ประโยชน์ครบมากเลยนะครับ กล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นกล้องมองหลังอัจฉริยะทุกอย่างครบนะครับ ตัวนี้ สี่ ตัว กล้องแล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ต่างๆที่แบบเป็น สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield ของทางนิสสันให้มาครบนะครับ กล้องมองรอบคัน เตือนก่อนการชน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน เตือนอาการเมื่อยล้าเวลาที่เราขับนานๆนะครับ แล้วก็มีเตือนออกนอกเลน เตือนจุดอับสายตา เตือนขณะถอยจอดนะครับ แล้วเตือนออกนอกเลนตัวนี้มีความพิเศษก็คือมันจะมีการสั่นที่พวงมาลัยนะฮะ เตือนให้เรารู้ว่าเนี่ยเราออกนอกเลนนะ จะมีการสั่นที่พวงมาลัยแล้วก็เสียงเตือน เตือนจุดอับสายตาจะมีเตือนที่ เสา A เสา B นะฮะ ก็ตัวนี้ให้ความปลอดภัยมา ครบนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield ซึ่งเป็น ชุดเอกลักษณ์ของทางนิสสันนะครับผมที่ให้กับทางคุณลูกค้ามา ตัวนี้เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ให้เป็นเบาะหนังมานะฮะ ก็ขอฝากกับนิสสันนะฮะ ตัวนิสสัน Kicks e-Power ตัวนี้เป็นรุ่น All-Tech นะครับผม เอาละครับก็ขอฝากกับนิสสัน Kicks e-Power นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นนิสสันอ่า Kicks e-Power ตัว All-Tech ครับ มาพร้อมชุดแต่งแท้จากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนิสสัน Kicks นะครับจะมีรุ่นต่างๆนะครับ ตั้งแต่รุ่น E นะครับผมราคา เจ็ด รุ่น V ผมแล้วก็รุ่น วี แอล แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และตัวแต่งพิเศษ All-Tech เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมถ้าสนใจอยากจะมาทดลองขับ ผมมีรถทดลองขับให้นะครับ เป็นรุ่น วี แอล แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มาดูสมรรถนะต่างๆนะครับผมว่า ตัวนี้ Kicks e-Power การทำงานของตัวมอเตอร์ไฟฟ้า การขับขี่ feeling ต่างๆ มันดีแค่ไหนนะครับ เชิญที่นิสสัน ช.เอราวัณนะครับผม หรือถ้าสนใจนะครับ ตัวนี้มีดอกเบี้ยพิเศษครับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฝากทางคุณลูกค้ากดติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะครับผมขอกราบสวัสดีมากครับ